ครับผมวันนี้น้องเอ๊ะเรามาทำเป็นตัว เครื่องที่ฮิตที่สุดตอนนี้เนาะกระตุ้น
ครับ
การสร้างกล้ามเนื้อและสลายไขมันด้วยคลื่น electromagnetic นะครับผมมันเหมือนกับซิทอัพอ่ะ
ครับ
ตอนเมื่อกี้พี่ก็ทำไปละ
อ๋อ
เดี๋ยวนะนิดนึงนะครับจริงๆของน้องเอ๊ะเนี่ยก็ไม่ได้มีพุงนิดหน่อย
อ่าฮะอ่านิดหน่อย
แต่ว่าคือจะสามารถทำให้เป็นลายกล้ามเนื้อที่ชัดได้
โอเค
สองอันนะ เหมาะสำหรับคนที่แบบกล้ามเนื้อ
ไม่ชัด
ไม่ชัดครับผมตัวนี้จะแบบคล้ายๆซิทอัพความรู้สึกเหมือนซิทอัพอะครับ
ไม่ชัด อ๋อโอเคครับ
มีโดนกระดูกมีแน่นตรงไหนไหมครับผม
ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ
ไม่มีนะครับ
คือ
เอามือออกเลยค่ะ
อ่า เดี๋ยวนะอ่ะ ถูกไหมครับต้องประมาณนี้นะ
ประมาณนี้นะตรงกับตรงนี้เราจะดูบริเวณที่เป็นแบบซิกแพค
เดินนะคะ
ตรงนี้นะครับ
หนึ่ง
เริ่มที่พลังงานนะเราจะค่อยๆเริ่มนะครับโอเค ปึ๊บ
อันนี้50นะคะ
เพิ่มได้อีกไหมครับผม
อ่าอย่าเพิ่งครับ <laughs> อ๋ออันนี้เหมือนกับเราซิทแพคเอ้ยเราซิทอัพ
ซิทอัพใช่มันกระตุ้นตัวให้เหมือนเรา
อ่า
ปรับได้อีกไหม50นี่น้อยไปนะจริงๆอ่ะ
ได้ครับลองดูครับ
ลองดู
70นะคะ
ครับ ต้องทำอยู่ที่กี่นาทีอะครับ
30 นาทีครับทำ อาทิตย์ 2 ครั้งต่อสัปดาห์ทั้งหมด 6 ครั้ง
อ๋อก็ประมาณ3 วันต่อครั้ง
3-4 วัน
30 วันตอน10 วันต่อครั้งใช่ ก็จะใช้เวลาหมดประมาณ1 เดือนก็จะครบคอร์สพอดีตัวนี้ข้อดีคือว่าแบบไม่มีผงไม่มีแผลไม่แดง
อืม อ่า
เป็นไงบ้าง
แล้วไขมันมันจะ
สลายด้วย
สลายด้วย
กระตุ้นกล้ามเนื้อแล้วก็ไขมันก็สลายไขมันไปด้วยครับตัวนี้เป็นตัวยอดฮิตมากตอนนี้
ใช่นิยมมาก
ทำได้เลยค่ะ
ยังได้อยู่ครับได้อยู่
80มันจะรู้สึกตึงๆหายใจลึกๆหายใจลึกๆอย่าไปฝืนมันมัน
80 นะคะ ได้เลย
อ่า
จะดี
ทำได้แค่ส่วนเดียวป่ะครับหรือว่าทำกี่ส่วนทำหน้าทำในหน้าท้องเป็นหลัก
นั่นหน้าท้องต้นแขน
แขนแล้วก็ก้น
ก้น สะโพกต้นขาได้หมดเลย
ได้อยู่ได้อยู่ครับ
ลองเพิ่ม90ดู เพิ่ม90นะครับผม ได้ไหมเอ่ย
ได้ครับได้มีบนหน้าท้องมันเกร็งเนอะ
มันใช่มันจะให้ feel แบบ
14ก็อยู่
มันจะให้ feel ถ้าทำครั้งเดียวอาจจะยัง เหมือนน้องเอ็กเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าก็คือยังไม่รู้สึกอะไรจะรู้สึกว่ากระชับขึ้นแต่พอครั้งที่สองถ้าทำเป็นคอร์สต่อเนื่องเนี่ยมันจะเห็นผลชัดเจนเลยกล้ามเนื้อเนี่ย
ครับ อ่ารู้สึกกระชับขึ้น อ๋อ
นั่นแหละ มันจะต่างกับสลายไขมันด้วยความเย็นตรงนี้จะช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วย
ครับ
ถ้าคนที่ส่วนมากเขาจะถามว่าแล้วสลายไขมันด้วยความเย็นเหมาะกับอะไรยังไงคนที่ไขชั้นไขมันหนามากๆ
อ่า
เกิน2 นิ้วขึ้นไปเนี่ยอาจจะสลายไขมันด้วยความเย็นก่อนแล้วเราค่อยมาจัดการด้วยตัว
อ๋อทำ cruising ก่อนแล้วค่อยมาทำตรงนี้อีกทีนึง
ใช่ ครับผมเพราะว่าแต่ยังไงก็ตามก็ต้องควบคุมอาหารและออกกำลังกายด้วยนะครับ
ถูกต้องนี่ขนาดออกแล้วนะ <laughs> นี่ขนาดออกแล้วก็ยังมีพุง
อายุมันเยอะขึ้นก็อย่างนี้แหละ
<coughs> ใช่
เผาผลาญไม่ดี โอเคเดี๋ยวไว้เรามาดูผลหลังทำกันอีกทีนะครับเจ็บเต็ม10เจ็บเจ็บเนี่ยเต็ม10ให้เท่าไหร่น้องเอ๊ะ
นะครับ ไม่เจ็บนะเอว่าถ้าเกิดเต็มสิบเอว่า
มันเป็นความรู้สึก
อ่ามันจะเกรงแบบเจ็ดอ่ะเจ็ดเอว่า7
ตึก เจ็บ
เต็ม 10อย่างเงี้ยโอเค ไม่ได้ตกมันรับได้มันโอเค
รับได้นะ
ใช่ครับ
ใช่โอเคครับ
นอนหลับสบาย
โอเคครับผมเรามาดูผลกัน
โอเค